อย่ามาเก่งกับกูนะอีควายกูไม่ยอมแบบขนมกกอนแล้กคนเดียวเท่านั้นอย่าให้เอาใครมาแย่กมึงหย,ยุดเล่นเดี๋ยวกูเดี๋ยวนี้นะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ใช่จะล็อกเกตเลยขันไม่ยอมบอกว่าหยุด เอาไว้เด <|so|> ี๋ยอ้าจะล็อกเกตเลยไม่เข้าใจจริงๆเลย